สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาติดตามรายการทันข่าว Today นะครับที่รายการของเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระหลากหลายรูปแบบนะครับให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกัน ซึ่งถ้าหากใครสนใจเรื่องราวของข่าวสารในแวดวงต่างๆเนี่ยนะครับสามารถติดตามรายการของเราได้ผ่านหลากหลายช่องทางนะครับก็เชิญชวนให้ไปติดตามกันครับ วันนี้นะฮะเราจะมาพบกันในช่วง Win with Asset Allocation กับ Phillip Capital ครับเราจะพูดถึงเรื่องของการลงทุนและการบริหารจัดการเงินทองกันช่วงนี้เนี่ยนะฮะปัญหาหลักที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกเลยก็คือเรื่องของเงินเฟ้อบ้านเราเองก็มีเงินเฟ้อนะครับแต่อาจจะไม่แข็งแรงไม่ได้มากเท่ากับหลายๆประเทศครับอย่างอเมริกาตอนนี้เงินเฟ้อของเขาเนี่ยสูงที่สุดในรอบกว่า สี่สิบ ปีทีเดียวแน่นอนว่ากระทบกับชีวิตความเป็นอยู่กระทบกับกำลังซื้อของประชาชนวันนี้เราก็เลยเชิญคุณธีรดาชาญยิ่งยงครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์นะครับของบมจ.หลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันสวัสดีคุณธีรดาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราตั้งโจทย์หลักคือเรื่องของเงินเฟ้อแต่ก่อนที่จะไปคุยเรื่องภาพของเงินเฟ้อต่างๆลองประเมินกันช่วงนี้นี่ปลายปลายไตรมาสสองเตรียมจะเข้าสู่ไตรมาสสามแล้วหุ้นไทยแนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับ
คือแนวโน้มต้องยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ยประเด็นเรื่องเงินเฟ้อนี่แรงมากจริงนะคะ ส่งผลกระทบในเชิงลบ แล้วก็ส่งผลต่อเรื่องของการดำเนินนโยบายของธนาคารกลางที่พยายามจะลดตัวเงินเฟ้อลง เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
impact ที่มีต่อตลาดกับเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นทางตรงกันข้ามอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีแนวโน้มที่จะมีแรงกดดันตรงนี้อย่างน้อยสุดคือ
อืม
upside ของเราเนี่ยน่าจะถูก cap แล้วก็อาจจะเห็นภาพว่าในไตรมาสที่สองจนถึงต่อเนื่องถึงไตรมาสที่สามเนี่ยเป็นการซิกแซกลงมากกว่า
ครับ อืม
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาอาจจะสักประมาณสองเดือนนะครับตลาดหุ้นต่างประเทศโดยเฉพาะอเมริกานี่เขาปรับตัวลงมารายสัปดาห์นี่ลงมา เจ็ดแปด สัปดาห์ติดต่อกันแล้ว
ค่ะ
หุ้นไทยก็ลงอยู่พอสมควรเหมือนกันแต่โดยรวมถือว่าอาจจะค่อนข้างแข็งแรงกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเขาตรงนี้เรามองยังไงบ้างครับ
คืออาจจะมีอยู่สองประเด็นนะคะหนึ่งประเด็นก็คือตอนที่ฝั่งนู้นขึ้นไปเนี่ยเขาตอนที่ขึ้นเนี่ยคือเขาทำ new high กันไปเต็มเลย
อืม
แต่เราเนี่ยยังไม่ได้ทำ new high เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนปรับตัวลงเราก็ปรับตัวน้อยกว่า
ครับ อืม
ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของ impact เรื่องของเงินเฟ้อในเชิงเปรียบเทียบแล้วชาติทางฝั่งตะวันตกเนี่ยต่อสู้กับเงินเฟ้อที่รุนแรงมากกว่าเราค่อนข้างเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
impact ตรงนี้ของเราก็เลยน้อยกว่าก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้การปรับฐานของตลาดหุ้นไทยเนี่ยอาจจะดูช้ากว่าหรือว่าน้อยกว่าค่ะ
อืม โดยรวมเรามองว่าเงินเฟ้อจะกระทบกับตลาดหุ้นอีกมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ระยะเวลาจะยาวนานมากน้อยแค่ไหน
เออมีความเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปัจจัยที่มันกระตุ้นเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุม
ครับ อืม
ของเรานะคะ เรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นรัสเซียยูเครนนะคะ ราคาพลังงานซึ่งเป็นต้นทุนหลักของเราแล้วอยู่ในตะกร้าเงินเฟ้อของเราในปริมาณสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงมากนะคะ อันนี้เป็น factor ที่เราควบคุมไม่ได้ การที่เขามี conflict กันนะคะแล้วก็เงิน ราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นไปเยอะๆเนี่ยเป็นต้นทุนอันหลักของเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะกระตุ้นเงินเฟ้อแล้วนอกเหนือจากนี้เรื่องของการขาดแคลนอาหารอีกนะคะในหลายๆประเทศที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่กระตุ้นเงินเฟ้อของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงไป against ทิศทางของตลาดโลกไม่ได้ ก็เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อเราจะโดน ด้วยเหมือนกันนะคะก็น่าจะต้องทนต่อไป
อืมครับ ครับซึ่งทางฝั่งของอเมริกาเขาก็มองว่าถ้าเงินเฟ้อสูงๆแบบนี้มันจะไปกระทบกับนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐตอนนี้ตลาดเขาคาดการณ์เกี่ยวกับนโยบายของเฟดยังไงบ้างครับ
ทิศทางเรื่องของดอกเบี้ยค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าเฟดมีความ aggressive มากขึ้นเมื่อเทียบกับการคาดการณ์ของตลาดเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นครั้งล่าสุดที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยคือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องไม่ลืมนะคะก็คือเรื่องของ คิว ที นะคะก็คือการเดรนเงินออกจากระบบนะคะซึ่งอยู่ในกำหนดการที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้านะคะที่จะเริ่มต้นเดรนเงินออกค่ะ
อืมครับซึ่งปัจจัยต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีความกังวลหรือผลเชิงลบอยู่พอสมควรเหมือนกันแต่หลายคนก็มองปัจจัยบวกภายในประเทศว่าเอ๊ะเราเตรียมจะเปิดประเทศแล้วนะจะเริ่มมีนักท่องเที่ยวกลับมาแล้วนะเราให้ความหวังในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
อันนี้ต้องบอกว่ายอมรับว่าเป็นความหวังจริงๆนะคะเพราะว่าเรื่องเงินเฟ้อเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่ดีขึ้นในสถานการณ์ที่กำลังย่ำแย่อยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของโควิดที่เราต่อสู้มาสองปีกว่าๆมันกำลังจะอยู่ในภาพของการคลี่คลายลงเพราะฉะนั้นหลายๆประเทศอยู่ในภาพเดียวกันนะคะพยายามที่จะให้กิจกรรมกิจการทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยกลับมาดำเนินได้ปกติแล้วก็เปิดประเทศซึ่งเราเนี่ยเนื่องจากว่ารายได้หลักส่วนหนึ่งของเราเป็นเรื่องของภาคการท่องเที่ยวซึ่งซบเซามาตลอดสองปีกว่าๆนะคะตอนนี้เป็นความหวังค่อนข้างมากที่จะเริ่มเห็นตัวเลขที่ดีขึ้นถ้าในเชิงเปรียบเทียบว่าเราจะดีกลับขึ้นไปถึงจุดก่อนโควิดเลยหรือเปล่านี่อาจจะเร็วเกินไปนะคะในเรื่องของภาพจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะกลับเข้ามานะคะเพราะว่าก่อนโควิดเนี่ยเราเห็นหลักกันเป็น สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ล้านคนนะคะตอนนี้เนี่ยเข้ามาในช่วงเริ่มต้นเนี่ยห้า หก เจ็ด ล้านคนนี้เราก็จะดีใจกันมากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นน่าจะหวังว่าเราจะค่อยๆปรับตัวแล้วก็ดีขึ้นไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะเป็นความหวังค่อนข้างมากเพราะเป็นไฮซีซั่นแล้วเราก็เปิดประเทศด้วยนะคะ
ครับลองมาประเมินกันหน่อยครับว่าเงินเฟ้อนี่มันจะกระทบกับความสามารถในการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียนไทยมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ขึ้นอยู่กับการปรับตัวของแต่ละบริษัทจดทะเบียนนะคะแต่โดยเฉลี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยค่อนข้างจะเป็นทาง negative แต่ว่าทุกบริษัทเนี่ยพยายามปรับตัวในการบริหารต้นทุนของตัวเองให้ดีขึ้นนะคะในภาวะที่ในด้านเรื่องของรายได้เนี่ยมีผลกระทบเหมือนกันจากสถานการณ์โควิดในช่วงก่อนหน้านี้แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นว่าตัวจุด
ครับ
bottom เนี่ยอาจจะผ่านไปแล้วถ้าในส่วนของ top line ก็คือในส่วนของรายได้เนี่ยสามารถ growth เติบโตมาได้จากการฟื้นตัวของทางด้านเศรษฐกิจก็จะมีความหวังตรงนั้นเข้ามาช่วยนะคะ
ครับ อืมครับแต่หลายคนก็พยายามจะมองครับว่าทุกปัญหาก็มักจะมีทางออกหรือว่าเวลาเราเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีบางบริษัทบางกลุ่มที่พอจะได้รับประโยชน์ในเชิงบวกบ้างตรงนี้เรามองยังไงบ้างครับ
เป็นประเด็นในเรื่องของเงินเฟ้อนะคะก็ค่อนข้างชัดเจนว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นลบจะมี sector ที่ได้รับประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นอยู่บ้างอย่างเช่นกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะได้ประโยชน์หรือว่าในกลุ่มอื่นที่เรามองว่าเป็นสินค้าจำเป็นในเรื่องของอุปโภคบริโภคเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยน่าจะอยู่ในปัจจัยสี่ที่ทุกคนเนี่ยน่าจะลดเป็นอันสุดท้าย เพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็จะได้รับผลกระทบที่น้อยกว่า
ครับ ลองยกตัวอย่างหุ้นได้ไหมครับว่าหุ้นไหนที่ยังพอน่าสนใจหรือว่าพอจะลงทุนได้ในช่วงที่เราเกิดภาวะเงินเฟ้อแบบนี้ครับ
ค่ะเรามาเริ่มต้นจากเรื่องของอุปโภคบริโภคก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นส่วนของปัจจัยสี่มันจะเห็นภาพง่ายๆนะคะ
ครับ
อย่างหุ้นตัวหนึ่งที่เรามองว่าน่าสนใจก็คือตัว ซี พี ออล นะคะ ซี พี ออล เนี่ยก็เป็นเรื่องของขายสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วเป็นชิ้นที่ขนาดเล็กด้วยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในภาวะที่ทุกคนเนี่ยกำลังต่อสู้กับเงินเฟ้อกำลังซื้อการบริโภคเนี่ยอำนาจซื้อเราลดน้อยลงนะคะ
ซื้อเหมาโหลไม่ไหวแล้วเออ
ต้องซื้อของชิ้นเล็กลงนะคะ
ครับ
แล้วก็เซเว่นเนี่ยก็ถือว่า อยู่ในทั่วทุกที่นะคะ คนเข้าง่ายนะคะแล้วก็ยอดใช้จ่ายต่อบิลต่อ
ครับ
ticket เนี่ยค่อนข้างน้อยอยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบห้า บาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราคิดว่าตัวนี้เนี่ยผลกระทบจะค่อนข้างน้อยอ่ะอีกตัวหนึ่งอยู่ในกลุ่มค่อนข้างกลุ่มไม่ได้อยู่ใกล้เคียงกันแต่เป็นเครือเดียวกันก็คือตัว
ครับ
ซี พี เอฟ
ครับ
ก็คือหนีไม่พ้นเป็นเรื่องของการบริโภคขั้นพื้นฐานนะคะ หมูไก่กุ้งทั้งหลายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงคนก็หยุดกินไม่ได้ การพุ่งขึ้นของราคาเนี่ยค่อนข้างสนับสนุนนะคะ เรื่องผลประกอบการของตัวบริษัทชัดเจนนะคะ อย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของราคาหมูไก่ซึ่งเป็นสินค้าหนึ่งของเขาก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของสินค้าทดแทน คือถ้าหมูแพงมากกลับมากินไก่นะคะ
ครับ
เรื่องของราคาของสัตว์น้ำก็ดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มเรื่องของกำไรน่าจะดีขึ้นนะคะ ในแง่ของเงินเฟ้อก็น่าจะเป็นเรื่องของการบริโภคขั้นพื้นฐานยังไงคนก็ลดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็ยังต้องทนซื้อทนกินกันต่อไปนะคะ
เราได้ สอง ตัวในธีมเรื่องของการบริโภคคือ ซี พี โอ กับ ซี พี เอฟ นะครับ แล้วเรื่องของธีมของดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มจะปรับเพิ่มขึ้นเหรอครับ มีหุ้นตัวไหนน่าสนใจ
ค่ะดอกเบี้ยที่จะเพิ่มขึ้นก็อย่างที่เกริ่นไปในช่วงแรกนะคะว่าจะกลุ่มธนาคารเนี่ยได้ประโยชน์ชัดเจนนะคะตัวที่เราเลือกมาเป็น top pick เนี่ยที่ตรงที่สุดก็คือจะเป็น บี บี แอล ในแง่ของตัวส่วนต่างอัตราดอกเบี้ย
ครับ
ธุรกรรมของแบงก์เนี่ยก็คือรับเงินมาฝากแล้วก็ปล่อยสินเชื่อออกไปเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นในขาที่ดอกเบี้ยกำลังเป็นขาขึ้นเนี่ยด้วยโครงสร้างของตัว บี บี แอล เนี่ยกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะของลูกค้าของเขาซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่กับ เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบลอยตัวแปลว่าเวลาดอกเบี้ยอยู่ในเทรนขาขึ้นเนี่ยขึ้นได้ก่อนเลยทันทีนะคะในขณะที่ฝั่งที่เป็นต้นทุนของเขานะคะด้วยโครงสร้างของเขาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเงินฝากที่เขารับเข้ามาเนี่ยรับเป็น fix เพราะฉะนั้นมันจะมี lag time ในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่บ้างถ้าเทียบกับธนาคารอื่นๆที่มีสัดส่วนตรงนี้น้อยกว่าเนี่ยเขาก็จะแบกรับต้นทุนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น เร็วกว่านะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ทิศทางของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยส่งผลบวกต่อ บี บี แอล ชัดเจนในเรื่องของส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยที่น่าจะได้เพิ่มมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นบวกต่อผลกำไร
อืม ครับ อ่ะ มี สาม ตัวแล้วยังมีอีกไหมครับ
อ่ะค่ะอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำเข้ามานะคะในเรื่องของเงินเฟ้อจะเป็นโรงพยาบาลนะคะตัวนี้เนี่ยเราแนะนำตัว
ครับ
บี เอช เข้ามานะคะตัวนี้ก็อยู่ในปัจจัยสี่เหมือนกันการแพทย์นะคะสุขภาพนะคะก็คนก็จะหลีกหนีไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบก็จะอยู่ในวงที่ค่อนข้างจำกัดแล้วก็หลักๆเลยของกลุ่มการแพทย์ที่จะโดนนะคะโรงพยาบาลก็คือเรื่องของต้นทุนยาที่เพิ่มขึ้นจากเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ
พยาบาล ครับ
แต่ตัว บี เอช เนี่ยมีซัพพลายเออร์ที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายทำให้เขาสามารถบริหารต้นทุนตรงนี้เนี่ยได้ค่อนข้างดีแล้วในเชิงบวกที่จะเกิดขึ้นกับตัว บี เอช นะคะเรามองในแง่ของเรื่องของการเปิดประเทศเปิดเมืองด้วยนะคะที่ก็จะ รับนักท่องเที่ยวแล้วก็การท่องเที่ยวเชิงเชิงการแพทย์เนี่ยก็จะกลับเข้ามานะคะก็จะดีด้วยแล้วก็หนึ่งในกลุ่มนั้นก็คือกลุ่มที่มาจาก
ครับ
Middle East ก็คือตะวันออกกลางซึ่งตอนนี้ก็จะ enjoy กับราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นทำให้เรามีปัญหาเรื่องเงินเฟ้ออยู่ตอนนี้นะคะ
ครับ
แต่เขาก็จะมีกำลังซื้อที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นจะกลับเข้ามาเป็นลูกค้าของทาง บี เอช เนี่ยได้มากขึ้นด้วยนะคะ
จากหุ้นครับชวนคุยเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์บ้างดีกว่า แนวโน้มของสินค้าโภคภัณฑ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือถ้ามองเจาะไปถึงในเรื่องของราคาน้ำมันนะคะต้องบอกว่าทิศทางเป็นขาขึ้นชัดเจนนะคะณตอนนี้ด้วยประเด็นเรื่องของปัญหา supply เองปัญหาเรื่องของ demand เองที่อาจจะยังฟื้นตัวไม่เต็มที่นะคะส่วนตัวที่ว่ามันจะพุ่งขึ้นมากไปกว่านี้หรือปะหรือไม่เนี่ยตัวแปรหลักที่เรามองก็คือเรื่องของการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจตอนนี้โฟกัสหลักของเราเนี่ยไปอยู่ที่ประเทศจีนนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งมันเป็นเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ที่ดูเหมือนว่าจะฟื้นตัวในเชิงการเปิดประเทศเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจช้าที่สุดนะคะ
ครับ
นั้นเนี่ยถ้าจีนมีการฟื้นตัวที่ในอัตราเร่งที่มากขึ้นเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยจะจะพุ่งขึ้นไปมากกว่านี้แต่ถ้าไม่เนี่ยคิดว่าปัญหาในเรื่องของ supply เนี่ยทางชาติตะวันตกเนี่ยมีความพยายามกันค่อนข้างมากทีเดียวในการที่จะเติม
ครับ
supply จากปัญหาเรื่องของรัสเซียยูเครนที่มีผลกระทบเรื่องของความตึงตัวของ supply นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า
ครับ
downside น่าจะจำกัดทิศทางจะเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนแต่ upside ที่จะมากไปกว่านี้เนี่ยยังมองไม่เห็นนะตอนนี้เพราะว่าทุกคนกำลังพยายามช่วยกันแก้ไขปัญหาตรงนี้อยู่แต่มันจะ
ครับ
peak ขึ้นไปได้ถ้าจีนเนี่ย ฟื้นตัวขึ้นมาเต็มที่ด้วยอัตราเร่งเนี่ยตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นภาพที่จะเป็นแรงกระตุ้น
แล้วฝั่งของทองคำล่ะครับ ตอนนี้ก็ทรงตัวอยู่แถวๆสักประมาณ สามหมื่น มาพักใหญ่ๆ เรามองยังไงบ้างครับ
ค่ะจริงๆภาพทองคำเนี่ยอาจจะต่างกับน้ำมันนิดนึงน้ำมันเราบอกว่าทางขาขึ้นชัดเจนแต่ว่า downside จำกัดทองคำเนี่ยก็ยังเป็นทางขาขึ้นอยู่แต่ upside จำกัดอันนี้ชัดเจนเป็นภาพที่ชัดเจนกว่านะคะเพราะว่าในเรื่องของการดำเนินนโยบายทางด้านการเงินของเฟดเนี่ยมีผลกระทบค่อนข้างมากต่อในภาพของทองคำนะคะทั้งในเรื่องของการทำขึ้นดอกเบี้ยการทำ
อืม ครับ
คิว ที ที่จะเกิดขึ้นนะคะการแข็งค่าของดอลลาร์
ครับ
bond yield ที่พุ่งขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยเชิงลบที่มีต่อภาพการฟื้นตัวของทองคำนะคะ
ครับอืม
นะคะประเด็นที่เป็นบวกอันเดียวที่เรามองอยู่ของทองคำนะคะถ้าจะเกิดขึ้นนะคะก็คือความวิตกกังวลมากๆของนักลงทุนถ้าจะมองว่าทั้งหมดการดำเนินงานของเฟดเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันชะลอตัวลงมากกว่าคาดคือแรงเกินไปอันนั้นอ่ะถ้าความกังวลอันนั้นค่อนข้างมากจะเป็นปัจจัยบวกเดียวที่ตอนนี้จะทำให้ภาพ
ครับ
upside ของทองคำเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
อืม ครับ ทิ้งท้ายครับ อ่า ถ้าคุณธีรดามีอะไรอยากจะฝากเป็นคำแนะนำให้กับนักลงทุนช่วงนี้ก็เชิญเลยครับ
ในเรื่องของภาพตลาดนะตอนนี้ความผันผวนค่อนข้างมากความอ่อนไหวที่มีต่อทุกสินทรัพย์เนี่ยมีค่อนข้างสูงมากนะคะนักลงทุนที่ จะเข้ามาลงทุนตอนนี้เนี่ยก็ต้องเตรียมความพร้อมนะคะในเรื่องของการกระจายการลงทุนนะคะให้ออกไปในหลายๆสินทรัพย์แล้วถ้าโฟกัสในเฉพาะแค่หุ้นเนี่ยก็ควรที่จะต้องกระจายในหลายๆ sector การ diversify เนี่ยน่าจะมีส่วนช่วยได้ค่อนข้างมากสำหรับนักลงทุนที่จะเข้ามาเก็งกำไรในระยะสั้นๆจริงๆต้องยอมรับหนึ่งเลยคือความผันผวนมันจะมีมากจริงๆเพราะฉะนั้นการกำหนดกลยุทธ์ในการเข้าเนี่ยเรื่องของกำหนดจุด cut loss ที่ชัดเจนและมีวินัยการลงทุนจะช่วยได้ค่ะ
ค อ่ะวันนี้เราได้หุ้นที่น่าสนใจไปทำการบ้านกันเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมก็ลองศึกษากันดูมีหลายธีมที่ยังพอลงทุนได้นะครับและถ้าหากคุณผู้ชมนะครับสนใจติดตามบทวิเคราะห์นะครับของทาง Phillip นะครับก็ไปดูได้ที่ทั้ง Facebook แล้วก็ Telegram นะครับของ Phillip Research นะครับหรือว่าแอดไลน์ก็ได้นะครับ แอท Phillip Capital นะครับในนั้นก็จะมีรายละเอียดต่างๆทั้งการสัมมนาออนไลน์บทวิเคราะห์ของทางบริษัทหลักทรัพย์ Phillip เนี่ยนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับเรามีลิงก์ คิว อาร์ Code ให้คุณผู้ชมได้สแกนกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณธีรดาครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวกลับมาช่วงหน้าติดตามรายการกันต่อครับ